ไงฉันจีเซลจากฝรั่งเศส อยากรู้สึกดีเหมือนลอยได้ไหมงั้นก็กดติดตามช่องไดอารี่ส่วนตัวเลย คุณดูแล้วไม่เหงาแน่นอน จะว่าไปเหล่านักสืบ วิดีโอนี้เราก็มีกระต่ายอีกแล้วนะ บอกมาในคอมเมนต์ได้เลยถ้าหาเจอในวิดีโอนี้ ดูกันว่าใครเป็นผู้ติดตามคนเก่งกันบ้าง <laughs> เอาล่ะกลับมาที่เรื่องของฉันกัน ฉันเกิดมาพร้อมกับคาบช้อนเงินมาเกิด แม่ฉันเป็นเจ้าของร้านอาหาร Golden Oyster มันเป็นร้านระดับหรูหราสำหรับคนรวยและมีอำนาจ แม่ฉันเป็นนักธุรกิจหญิง และไปทริปธุรกิจอยู่ตลอด ท่านภูมิใจมากที่เป็นผู้หญิงที่สร้างตัวเองได้ พ่อฉันเสียไปตั้งแต่ฉันยังเด็ก จีเซลทำไมทำแม่ขายหน้าอีกแล้วเนี่ย อุ๊ย แม่โกรธที่ฉันเอากากเพชรไปใส่ในน้ำพุของเมืองค่ะ ฉันเป็นตัวแสบทีเดียว ฉันชอบแกล้งคนอื่น ถ่าย react ของพวกเขาแล้วก็อัพวิดีโอลงเน็ต ลูกกำลังทำลายชื่อเสียงไร้ที่ติของแม่นะ เพราะว่าการเล่นพิเรนของลูก คนจะมองแม่ว่ายังไงเนี่ย แม่กลัวเสียฐานะของตัวเองมากก็เลยดุด่าฉันเป็นประจำ ฉันไม่คิดจะเปลี่ยนตัวเองหรอกนะ ทำไมอ่ะ ชีวิตฉันแบบนี้ก็ perfect ดีอยู่แล้ว ฉันเรียนโรงเรียนเอกชน มีความสุขที่ได้แกล้งคนอื่น และรู้ว่าวันหนึ่งฉันจะได้สืบทอดกิจการของแม่มา แต่โชคชะตาคงตัดสินใจสอนบทเรียนฉันที่ทำตัวลอยชายเกินไป ก็ฉันไม่อยากจะ spoil หรอกนะ ดูกันต่อนะ แล้วจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วันหนึ่งแม่เริ่มเถียงกับใครไม่รู้ทางมือถือ ท่านดูเครียดและกังวล ไม่นานหลังจากนั้น ของในบ้านเราก็เริ่มหายไปทีละชิ้นสองชิ้น ฉันว่าตรงนี้มีรูปราคาแพงแขวนอยู่นะ ฉันไปห้องทำงานของแม่เมื่อถามเรื่องรูป แต่ท่านกลับว่าฉันที่ทำเสียสมาธิจากการเจรจาครั้งสำคัญ โอ้ยช่างปะไร ฉันหงุดหงิดเลยละค่ะ และตัดสินใจไปช้อปปิ้งให้อารมณ์ดี ฉันออกจากบ้านมาก็เกือบจะเจอเพื่อนบ้านเรา มองซิเออร์อาโน เมื่อวันก่อน ฉันเพิ่งแกล้งเขาด้วยการเทผงซักฟอกในสระบ้านเขา สภาพดูเหมือนจัดปาร์ตี้โฟมเลยละค่ะ มองซิเออร์อาโนโมโหเป็นฟืนเป็นไฟ ฉันก็เลยไม่อยากให้เขาเห็นฉัน ฉันแอบย่องผ่านเขาไปแล้วก็เดินทางต่อ ฉันต้องแปลกใจที่มีร้านอาหารราคาไม่แพงมาเปิดใกล้ๆร้านที่ใหญ่ที่สุดของแม่ แม่กังวลเยอะเพราะว่าคู่แข่งหรือเปล่า ฉันเดินเข้าห้างแล้วก็มีหลายๆอย่างเลยที่อยากซื้อ แต่ว่าฉันจ่ายเงินไม่ได้เพราะว่าพนักงานที่แคชเชียร์บอกว่าการ์ดฉันโดนบล็อก แปลกจังเลยแฮะ ฉันขอให้เขาฝากของที่จะซื้อเอาไว้หน่อย แล้วกลับบ้านมาเอาเงินสด แต่ว่าฉันก็ต้องเจอเรื่องประหลาดใจเข้า เซฟเงินของเราว่างเปล่าเลย เราโดนปล้นเหรอ ฉันแตกตื่นแล้วเกือบจะแจ้งตำรวจแล้ว แต่แม่ก็ยอมรับออกมาว่าเราถังแตกแล้ว ท่านดูหมองเลยทีเดียว ธุรกิจของแม่ไม่ทำกำไรมาตั้งนานแล้วเพราะว่าคู่แข่งใหม่ๆ แม่ก็เลยขายร้านอาหารของเราให้เพื่อนบ้านเรา มองเซเออร์อาโน ถึงอย่างนั้นเราก็ยังมีหนี้ท่วมหัวอยู่ดีน่ะ ฉันรู้สึกหน้ามืด เราจนแล้วเหรอเนี่ย รู้สึกเหมือนว่าโลกจะแตกเลยละค่ะ แม่ฉันไม่ยอมแพ้ แล้วบอกว่าถ้าเราร่วมมือกันเป็นทีม เราก็คงจะกลับมารวยได้อีกครั้ง แม่รู้ทุกอย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับธุรกิจ แม่ก็เลยจะขายคอร์ส และลูกก็จะทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่หนึ่งในร้านเก่าของแม่ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย นี่เธอจะให้ฉันเสิร์ฟตามโต๊ะเพื่อแลกเศษเงินเหรอ ไม่ ให้ตายก็ไม่เอา แต่ว่าแม่ก็ไม่ยอมถอย ไม่เห็นมีอะไรน่าอายเลย แม่ก็เริ่มจากการเป็นเด็กเสิร์ฟ แม่ทำงานอย่างไม่ย่อท้อ แล้วเก็บเงินจะเปิดร้านได้ ถ้าลูกไม่อยากให้เราเสียบ้านลูกก็ต้องทำนะ เฮ้ย เถียงไปก็เท่านั้น ฉันก็เลยตกลง ฝันร้ายชัดๆเลยล่ะค่ะ วันถัดมา ฉันไปร้าน Golden Oyster หลังเลิกเรียน ผู้จัดการเป็นหนุ่มท่าทางวางโตชื่อพอล ส่งเครื่องแบบสุดเหยมาให้ ไม่มีชุดที่มีสไตล์กว่านี้เหรอ อ๋อจริงด้วยขอรับนายหญิง เรามีเครื่องแบบระดับเฮากูตูเพื่อคุณด้วยนะ ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เลิกบ่นซะ เฮ้ยดูพูดเข้า ไม่มีพนักงานคนไหนรู้ว่าฉันเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านคนก่อน ฉันก็เลยไม่ได้สิทธิพิเศษใดๆที่นี่ ฉันสวมเครื่องแบบแล้วก็ออกไปหาพวกแขก จากนั้นฉันก็เห็นรูปถ่ายของหญิงชราท่าทางภูมิฐานข้างประตู ดูเหมือนว่าเธอจะโดนแบนจากร้านนี้ตลอดชีวิต ดูไม่มีพิษมีภัยเลยนะ เธอไปทำอะไรมาเนี่ย เจ้าของร้านคนก่อนสั่งแบนเธอเองล่ะ อยากรู้ขึ้นมาเลยแฮะ ฉันคิดไว้ว่าจะถามเรื่องหญิงชราคนนี้ ไม่นานแขกกลุ่มแรกก็เดินเข้ามาในร้าน เป็นคู่รักธรรมดากับลูกๆ แต่ฉันต้องแปลกใจที่พอพูดอย่างโอ้อวด ว่าร้านนี้มีกฎการแต่งตัวเคร่งครัดและไล่พวกเขาไป ร้านของเราสำหรับผู้มีฐานะและรสนิยม จีเซล ค่ะกัปตัน เลิกลอยชายไปเรื่อยแล้วก็ทำงานซะ คอยฉันดูแลแขกผู้หญิงดูอวดดี ฉันไม่รู้เรื่องการเป็นเด็กเสิร์ฟ ก็เลยพยายามทำตัวเป็นมิตร อย่าให้หน้าพวกนี้ทำเหมือนกับว่าฉันเป็นขี้ข้าเลย ฉันโกรธก็เลยวีนใส่พวกเธอ ผู้จัดการโกรธมากค่ะ จีเซล พวกคุณผู้หญิงบอกว่าคุณทำซอสหกใส่โต๊ะของพวกเธอจริงหรือเปล่า แล้วยังไงล่ะ ก็พวกนางบ่นว่าเนื้อแห้งไปอ่ะ เกิดเรื่องแบบนั้นอีกคุณโดนไล่ออกแน่ ตายตายกลัวจนตัวสั่นไปหมดเลยเนี่ย ฉันไม่สนิทกับพวกพนักงานคนอื่นๆด้วย ฉันผิดเองแหละ เอาจริงๆนะ ฉันก็ทำตัวแย่ไปหน่อย นี่เด็กใหม่หิวหรือเปล่า กินมื้อเที่ยงมา ฮอทดอกเหรอ กลิ่นเหมือนกับอาหารแมวกระป๋องเลย พนักงานเสิร์ฟและกุ๊กทนฉันไม่ไหวโดยเฉพาะลียอง เขาอยู่เพื่อตักเตือนฉัน และโกรธทุกครั้งที่เห็นฉันอู้ จีเซลทำไมไม่ลุกจากเก้าอี้ แล้วไปเสิร์ฟอาหารแลกเงินหน่อยล่ะ นายเป็นใครเนี่ย บอสฉันเหรอ ไม่เคยทำงานกับทีมมาก่อนหรือไงเนี่ย ก็ได้นะ ก็ได้เลิกบ่นเถอะนะค่ะ เป็นสัปดาห์ที่นรกมาก ฉันกลับบ้านมาก็เหนื่อยทุกที ไม่นานฉันก็ได้วันหยุดสักที และมีเวลาคุยกับแม่เรื่องหญิงชราที่โดนแบนไม่ให้เข้าร้าน อ๋อ นั่นเบอร์ท่าถ้าเป็นนักต้มตุ๋นถ้าเจอเธอเมื่อไหร่หนีไปให้ไกลเลยนะ เธออาจจะดูไม่มีอะไร แต่เธอติดคุกใช้กรรมมาหลายปีเลยล่ะ ว้าว ขอบคุณที่เตือนนะคะ จะว่าไปทำไมอยู่บ้านล่ะ นึกว่าแม่จะไปสอนคนทำธุรกิจซะอีกนะ ท่านพึมพำอะไรไม่รู้ฟังไม่ออก แล้วก็หมกตัวอยู่ในห้องน้ำแม่ปิดบังอะไรจากฉันเหรอ ทุกคนที่ทำงานเกลียดฉัน แน่นอนว่าฉันก็ต้องทำงานที่เลอะที่สุด วันหนึ่งฉันช่วยงานพออยู่ แขกคนหนึ่งก็ชี้ฉันแล้วก็เริ่มหัวเราะ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย จีเซลเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอ วันนี้มีความสุขจังเลยนะ ฉันจ้องเธอแล้วก็ถามว่าทำไมรู้ชื่อฉัน แต่แล้วฉันก็จำได้มาท่านั่นเอง เราเคยเป็นศัตรูกันตอนเด็กๆ แม่เธอเคยทำงานเป็นสาวใช้เรา วันหนึ่งมาท่าพยายามขโมยชุดฉัน ฉันเลยไปโรงเรียนของมาท่าแล้วก็บอกทุกคนว่าเธอเป็นขโมย จากนั้นมาเธอก็เสียเพื่อนทุกคนไป ชีวิตพลิกผันดีนะ ครอบครัวของฉันรวยขึ้น ส่วนเธอก็ล่มจม ดีใจกับเธอด้วยนะ ทีนี้ก็ออกไปฉันต้องทำงานน่ะ ฮะ ไม่ จากนี้ฉันจะมาที่ร้านนี้ทุกวันเลยก็แล้วกันกรรมสนองแล้วจ้าจีเซล เฮ้ยเยี่ยม ไม่อยากเจอแบบนี้เลย มาถ้าทำตามที่พูดทำมาที่ร้านทุกวันแล้วทำฉันจะบ้าตาย นี่เด็กเสิร์ฟ เอาถาดอาหารมาเสิร์ฟฉันด้วยหัวนะ อย่าลืมของหวานด้วยล่ะ ฮะ ของหวานเหรอ เดี๋ยวจะทำให้เสียใจที่มาขอเลย ฉันเหนื่อยที่ต้องรับมือกับเธอก็เลยทำอาหารหกใส่ชุดเธอ อุ๊ย ฉันเนี่ยซุ่มซ่ามจัง ฉันเสียใจซะเมื่อไหร่ แน่นอนว่าเธอโกรธแล้วก็ร้องเรียนผู้จัดการ พอหน้าแดงเป็นมะเขือเทศเลย และตวาดฉันต่อหน้าทุกคน ทำไมโง่เง่าแบบนี้ล่ะ ผมจะงดโบนัสคุณ ไม่เห็นแฟร์เลยอ่ะ ฉันรู้สึกขี้แพ้สุดๆ ก็เลยวิ่งเข้าห้องพักแล้วก็ร้องไห้ เฮ้ย ฉันเกลียดที่นี่ ประตูเปิดออก และฉันเห็นลียอง เขานั่งข้างๆส่งภาชนะให้โมโหเราะเยาะฉันเหรอ อันที่จริงฉันมาปลอบใจเธอ เขายอมรับว่าเบื่อต้องคอยเอาใจพวกลูกค้าไฮโซเหมือนกัน เขาเชื่อว่าเจ้าของร้านคนก่อนทำให้ราคาอาหารมันสูงเกินไป และผลที่ได้ก็คือลูกค้าทั่วไป ไม่มีเงินกินที่ร้าน Golden Oyster ของเรา ทุกวันนี้ก็เลยมีลูกค้าน้อยลงเรื่อยๆ ฉันมีไอเดียเพื่อเปลี่ยนร้านเหงาๆนี่ให้เป็นที่สนุกๆนะ แต่เราต้องปรับลดราคาแล้วก็ยกเลิกกฎการแต่งกาย แล้วก็ใส่แพนเค้กในเมนู และเด็กเสิร์ฟก็เสิร์ฟอาหารด้วย hoverboard ว้าว ฟังดูดีนะนายควรเอาไปบอกผู้จัดการนะ เฮ้ยลองแล้ว แต่พอกับเจ้าของร้านหัวเราะเยาะฉัน พวกคนรวยก็เหมือนเหมือนกันหมดอ่ะ ฉันหน้าแห้งเลย เพราะยังไงแม่ฉันก็เป็นเจ้าของร้านคนก่อนด้วย แต่ว่าฉันก็คิดว่าจะไม่บอกความลับให้ลียองรู้ เราก็ไม่ได้สนิทกัน จีเซล เธอก็ดูโอเคนะเลิกทำตัวเอาแต่ใจและเคารพคนอื่นบ้าง งานมันจะได้ง่ายขึ้นเยอะนะ เขาทำให้ฉันตาสว่าง ฉันรู้แล้วว่าปัญหาทั้งหมดฉันผิดเอง ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแปลง ลียองสอนการเป็นเด็กเสิร์ฟที่ดีให้ และแขกก็เริ่มให้ทิปฉันเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อน สุดยอดไปเลย ลียองช่วยให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของทีมด้วย ฉันขอโทษทุกคนที่ทำตัวหยาบคาย และเริ่มกินมื้อเที่ยงด้วยกัน หลังจากนั้นทุกครั้งที่ผู้จัดการลงโทษฉันแบบไม่เป็นธรรม หรือให้ทำงานเลอะๆเพื่อนใหม่ก็มักจะมาช่วยฉันเสมอ หลังผ่านความยากลำบาก ลียองกับฉันก็จะนั่งที่ขอบถนนแล้วก็กินฮอทดอกกัน อาหารอร่อยและเพื่อนดีๆ เท่านี้ก็พอแล้วล่ะ จีเซล ฉันว่า ฉันชอบเธอนะ ฮะ หมายถึงฉันว่าเธอพูดถูกอะฉันภูมิใจในตัวเองมากนะตอนที่ได้เงินเดือนก้อนแรกมันรู้สึกดีมากที่หาเงินได้เองโชคไม่ดีนักที่ร้านเราไปได้ไม่ดีเท่าไหร่ ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วล่ะก็ฉันก็เลยเขียนไอเดียของลียองและไปคุยกับเจ้าของร้านคนใหม่มองซิโออาโนฉันขอโทษเขาเรื่องสระน้ำแล้วก็เอาแผนพัฒนาร้านอาหารให้ดูแต่ชายชรากลับมองฉันงงๆพูดเรื่องอะไรเหรอครับผมไม่ได้ซื้อร้านของพวกคุณไปนะ แม่คุณไม่รู้เรื่องธุรกิจเลยอ่ะผมเจอเธอที่งานสัมมนาธุรกิจอยู่เธอได้แต่นั่งแล้วก็ทำตัวดูฉลาดและแซงว่าเป็นเจ้าของร้านคนเก่งฮะแล้วใครเป็นเจ้าของร้านคนใหม่กันล่ะเนี่ยแล้วทำไมแม่ฉันเป็นเจ้าของเครือร้านอาหารไม่ได้ถ้าไม่รู้เรื่องการบริหารธุรกิจเลยฉันมีคำถามมากมายก็เลยไปหาแม่เพื่อขอคำตอบ ได้เวลาลูกรู้ความจริงแล้วจริงๆแล้วเราไม่มีปัญหาเรื่องเงินหรอกแม่แค่อยากให้ลูกรู้ว่าการถีบตัวเองจากเด็กเสิร์ฟมาเป็นเจ้าของร้านได้มันเป็นยังไงเนอะ ลูกรู้เรื่องแล้วเลิกทำลายชื่อเสียงแม่เถอะแม่บอกผู้จัดการด้วยว่าท่านขายร้านไปแล้วฉันจะได้ไม่รู้ความจริงเข้าโดยบังเอิญท่านสอนบทเรียนอันโหดร้ายให้แต่ฉันก็คงต้องการแหละเพราะยังไงฉันก็เรียนรู้การทำงานสุจริตและเป็นคนที่ดีขึ้นได้แล้วแถมฉันได้เจอคนดีๆและเกือบตกหลุมรักเขาด้วยฉันก็เลยทำงานต่อและไม่บอกใครว่าฉันเป็นลูกสาวเจ้าของร้านแต่ว่าร้าน Golden Oyster ก็ยิ่งทำเงินได้น้อยลงเรื่อยๆฉันก็เลยบอกเรื่องไอเดียของลียองให้แม่ฟังร้าน Golden Oyster จะไม่เป็นร้านกรูเมอีกแล้วแต่เราจะยังมีลูกค้าเพียบแม่ขยำกระดาษที่ฉันส่งให้ทิ้งและพูดอย่างอวดดีว่าท่านฉลาดกว่าและรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจได้ดีกว่าพวกเราเยอะฉันโกรธมากก็เลยรีบไปที่ร้านแล้วก็ดึงรูปของหญิงชราคนนั้นออกใครๆก็มาที่ร้านได้รวมถึงอาชญากรจากนั้นในวันหนึ่งมาธาก็มาที่ร้านอีกเฮ้ยเมื่อไหร่จะทรมานฉันจนเบื่อนะฉันไม่อยากคุยกับเธอก็เลยออกไปข้างนอกเพื่อทำความสะอาดป้ายร้านแล้วฉันก็เห็นเบอร์ท่าเข้าหญิงชราท่าทางภูมิฐานเธอเดินมาตามถนนดูสง่าเชียวค่ะฉันเดินไปหาเธอและเชิญเธอมาที่ร้าน Golden Oyster อย่างสุภาพเพื่อเอาคืนแม่ฉันหญิงชราดูแปลกใจแต่ก็ตกลงอย่างรวดเร็วเมื่อเข้าไปข้างในเธอก็นั่งที่โต๊ะแล้วก็มองรอบๆอย่างรังเกียจไม่ได้มาที่ร้านนี้ตั้งหลายปีแล้วนะแต่ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะไม่นานหญิงชราก็ได้ทาน มารยาทของเธอดีมากจนไม่น่าเป็นอาชญากรอันตรายได้เลยจากนั้นมาธาก็เห็นฉันแล้วก็เรียกฉันด้วยชื่อฉันหงุดหงิดทันทีแต่ก็พยายามไม่วีนใส่ถ้าคืนนี้ฉันไม่ชอบการบริการฉันจะบอกผู้จัดการให้ไล่เธอออกพอพูดจบเธอก็ปัดอาหารลงจากโต๊ะแล้วก็บอกให้ฉันเก็บระหว่างที่ฉันก้มอยู่ที่พื้นและเก็บส้อมมีดมาธาก็ใช้มือถือถ่ายฉันแล้วก็หัวเราะอย่างน่ารังเกียจฉันจะเอาวิดีโอนี้ให้ทุกคนที่โรงเรียนดูเพื่อนๆเธอต้องทิ้งเธอแน่นอนล่ะ <laughs> พอกันทีฉันทนไม่ไหวแล้วฉันยืนขึ้นแล้วก็ประกาศกล้าว่าฉันยังรวยอยู่และแม่ฉันยังเป็นเจ้าของร้านด้วยฉะนั้นจากนี้ไปเธอโดนแบนจากร้านนี้ไปให้พ้นแล้วก็อย่ามาที่นี่อีกนะในร้านเงียบสนิทและทุกคนก็จ้องฉันอย่างตะลึงลียองส่ายหน้าอย่างผิดหวังทำไมเธอไม่บอกเราว่าร้านเป็นของเธอล่ะฉันรู้สึกเหมือนคนโง่เลยนะเขาบอกว่าเขาจะลาออก ปาผ้ากันเปื้อนแล้วก็ออกไปฉันอยากจะวิ่งตามไปแต่เบอร์ท่าก็รั้งฉันไว้ถ้าหนูเป็นลูกสาวเจ้าของร้านหนูคงเป็นจีเซลลูกชายของฉันคือพ่อของหนูเองบ้าไปแล้วปรากฏว่าเบอร์ท่าเป็นย่าฉันฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยฉันมีคำถามมากมายเลยล่ะค่ะแต่ก่อนอื่นฉันถามเธอว่าเป็นอาชญากรหรือเปล่าหาไร้สาระฉันแค่ไม่ชอบใจแม่ของหนูพวกเราไม่เคยลงรอยกันเลยแม้แต่น้อยตอนเธอเป็นเจ้าของร้านอาหารเธอก็แบนฉันไม่ให้เข้าทันทีเลยล่ะ คุณย่าบอกว่าแม่ฉันทำงานเป็นสาวเสิร์ฟได้เพียงแค่2 อาทิตย์หลังจากนั้นพ่อฉันที่ตอนนั้นเป็นเจ้าของร้านก็ตกหลุมรักแล้วก็แต่งกับท่านหลังพ่อเสียแม่ก็ได้ธุรกิจของพ่อไปถ้าไม่ได้ทำงานหนักมาสักหน่อยอะโกหกเห็นๆเลยท่านก็ตกถังข้าวสารเฉยๆเชื่อไหมล่ะคะฉันกลับบ้านแล้วก็คุยกับแม่แม่ยอมรับทั้งน้ำตาว่าคุณย่าพูดความจริง แต่เรามีปัญหาใหญ่กว่านั้นแล้วลูก ธุรกิจของเราไม่ทำกำไรแล้วเพราะว่าคู่แข่งเพียบเลย ตอนนี้เราถังแตกแล้วก็ต้องขายร้านจริงๆแล้วล่ะท่านร้องไห้โฮแต่ฉันไม่สงสารหรอกนะฉันเตือนแล้วว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าจะหาเงินยังไงและตัดสินใจแล้วว่าจะตั้งใจเก็บเงินเพื่อซื้อร้าน Golden Oyster เพราะยังไงฉันก็รักมันจากใจฉันทำงานหนักหนักเบาเอาสู้ส่วนแม่ฉันก็ไม่ทำอะไรนอกจากสงสารตัวเอง แน่นอนฉันพยายามคืนดีกับลียองแต่เขาไม่อยากข้องเกี่ยวกับฉันและเมินแชทไปเลย ตอนฉันว่างๆฉันก็คุยเรื่องแผนการใหญ่กับคุณย่า และพนักงานเสิร์ฟอาหารจะเสิร์ฟด้วย hoverboard สร้างสรรค์มากจ้ะสู้ต่อไปต้องสำเร็จแน่ผ่านไปแล้วหลายเดือนฉันยืนอยู่ต่อหน้าร้านแล้วก็นับเงิน ดูสิฉันหาเงินได้100 เหรียญแล้วที่ต้องการก็คืออีกประมาณอีก10 ล้านเองแล้วร้านก็จะเป็นของฉันโอ้ยหลอกตัวเองทำไมเป็นไปไม่ได้หรอกจากนั้นก็มีคนสะกิดไหล่ฉันฉันหันไปก็เจอคุณย่าท่านถือกระเป๋าใบใหญ่หลานจ๊ะย่าเห็นว่าหนูตั้งใจขนาดไหนทำให้ย่าคิดถึงพ่อหลานย่ามีของขวัญมาให้จ้ะซื้อร้านนี้กันเถอะท่านเปิดกระเป๋ามีเงินสดเป็นหอบเลยล่ะค่ะอ้อมกฉันร้องไห้ดีใจแล้วก็กอดคุณย่าหลังจากนั้นคนขับรถก็พาเราไปที่บ้านลียองพอลียองเปิดประตูฉันก็ขอโทษที่ปิดบังความจริงฉันกลัวจะเสียนายมาเริ่มกันใหม่แล้วก็ทำไอเดียนายให้เป็นจริงกันนะเธอรู้ไหมว่าเราต้องมีเงินเท่าไหร่อะเท่านี้ได้ไหมล่ะฉันเอากระเป๋าเงินให้ดูแล้วบอกว่าจะให้ลียองเป็นผู้จัดการคนใหม่หลังคืนดีกันแล้วฉันก็ใช้เวลาอยู่นานเปลี่ยนร้านอาหารไฮโซให้เป็นร้านจานด่วนแสนสนุกของทุกคนคุ้มมากเลยล่ะค่ะหลังเปิดร้านลูกค้าก็เข้ามาไม่ขาดสายว้าวจานทำจากแพนเค้กกินได้อีกด้วยนะเนี่ยแม่รู้ว่าร้านกลับมาทำกำไรได้อีกครั้งและขอส่วนแบ่งจากฉันด้วยฉันยิ้มแล้วก็ส่งผ้ากันเปื้อนให้ท่านแม่เริ่มจากการเป็นเด็กเสิร์ฟนี่ถ้าอยากได้เงินก็ทำงานสิคะ ต้องมีคนสั่งสอนท่านค่ะเย็นวันหนึ่งลียองกับฉันไปเดทกันแล้วก็เจอมาธาเธอแจกใบปลิวอยู่ปรากฏว่าครอบครัวเธอไม่ได้รวยเลยมาธาเอาเงินที่หามาได้ทำตัวเหมือนว่าตัวเองเป็นเศรษฐีไฮโซ ฉันสงสารเธอด้วยซ้ำเอาเลยขำซะสิแต่ฉันทำตัวดีกว่านั้นก็เลยแค่ยิ้มอย่างใจเย็นแล้วก็เดินผ่านไปฉันเอาเงินเหรียญแรกที่หาได้มาใส่กรอบเพื่อเตือนใจว่าการทำสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่ทำสำคัญขนาดไหนอย่าลืมกดติดตามนะคะและบอกมาในคอมเมนต์ว่าเจอกระต่ายกี่ตัว